สวัสดีครับผม armoriginal ครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ ทำงานวันอาทิตย์ครับ ไม่ได้หยุดซ้ำ ไม่ได้ไปไหนครับ เลยไม่ได้ ถ่ายวิดีโอนี่ก็เลยมาถ่ายวันนี้ครับ หนาวแล้วครับนี่ ใส่เสื้อกันหนาว2ชั้นเลย เกาหลีหนาวแล้วครับ ถ่ายตอนเช้าให้พี่น้องได้ ชมกันเนาะครับเนาะหายไปนานเลย ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับเด้อ แดดก็มีแหละครับแต่ว่ามันหนาว บรรยากาศ ก็ดีอยู่ครับ บรรยากาศยามเช้า แดดอ่อนๆ ทางบ้านเป็นไงเนาะฝนตกหรือไม่ตกหรือยังไงเนาะครับ ทางนี้ทางเกาหลีก็ อากาศ เริ่มหนาวแล้ว วันนี้ก็อยู่ประมาณ8องศาครับ โอ้เข้าไปไม่ได้ ห่วงทางเข้าอีก ครับบรรยากาศยามเช้า ยามหนาว8องศาวันนี้ คลิปนี้ก็สงสัยก็จะได้ตัดก็จะได้เอาลงกับ เลิกงานแล้วครับผม <coughs> มีหมอกบางๆวันนี้ หมอกไม่หลายครับ หนาว หนาวแล้วครับ น้ำอุ่นก็ไม่มี โอ้เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หายเลยครับน้ำอุ่นโรงงานนี่ มันละเงึด จะเป็นแนวไหน อาบน้ำต้องต้มน้ำอาบนะครับ คักขนาด ยากครับหนาวก็หนาวโพด ร้อนก็ร้อนโพด กระดาษก็หลายๆเดี๋ยวผมจะให้ดูครับจอดรถก่อน สวัสดีอีกรอบครับผม วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะครับเนาะ ดีแต่อาทิตย์ที่แล้วได้หยุด หยุดไป 5 วัน หยุดฟูลช็อป อาทิตย์นี้ก็เลยมาได้ทำอีกแล้ว จันทร์ถึงศุกร์ก็ได้เลิก 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม วันเสาร์ได้เลิก 4 โมง 5 โมงครับ เมื่อวานได้เลิก 5 โมงวันเสาร์ วันนี้ก็จักจะได้เลิกจักโมง ดูกระดาษหลายหลาย เหนื่อยครับ กว่าจะได้เงินเขาเนาะ ทำงานกว่าจะลุแล้วแต่ละวัน โอ้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แรงงานไกลบ้านด้วยนะครับเนาะ เมื่อยครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ถึงเวลาทำงานแล้ว armoriginal สวัสดีครับผม